สั่งเองโอนเงินจ่ายเอง จบ สบายมาก พูดง่ายๆก็คือเราสามารถเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนได้ สามารถหารายได้ ในโลกโซเชียลได้เพียงแค่เรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ เราสามารถทำทุกวันนี้สามารถทำธุรกิจได้ง่ายมากครูวรรณไม่มีเวลาเพื่อนๆหลายคนก็คงจะรู้ว่ารับราชการถูกไหม แล้วเวลารับราชการเนี่ย บางทีเราก็ต้องไปนอนที่จังหวัดเลย ไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู ถ้าอยู่จังหวัดเลยตอนเย็นก็แทบไม่ไลฟ์เลยนะคะ เราเหนื่อยกลับถึงบ้านก็นอน ถึงบ้านพักก็นอน ตอนเช้าก็ไปทำงาน เนี่ยจะได้ไลฟ์แค่เสาร์อาทิตย์ แล้วคิดดูว่า เดือนหนึ่งเพิ่งได้มาไลฟ์เนี่ย นะคะ เพิ่งได้มาออกมาเจอเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็เลย อืม แต่ว่า เงินก็เข้าบัญชีตลอดนะคะ เงินที่ได้จากการขายกิฟฟารีน เพราะว่าครูวรรณก็จะออกมาไลฟ์มาแนะนำสินค้า คนเขาก็จะเริ่มรู้จักแล้วว่า นอกจากเรารับราชการแล้วอีกอาชีพหนึ่งก็คือเราเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ ไม่ได้อายเลย เพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเป็น อาชีพที่มีเกียรติเหมือนกัน แล้วก็ เราเองก็ได้รู้ได้เรียนรู้จากสินค้า สินค้ากิฟฟารีนนี่มีประมาณ สองพัน กว่ารายการ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำกิฟฟารีนนะ อย่างที่บอกโหลดแอปมาเลย สมัคร เดี๋ยวครูวรรณพาสมัคร นะคะ หรือจะ add ไอ ดี มาได้ ศูนย์ แปด ห้า ไอ ดี นะ ศูนย์ แปด